ผู้ชมครับเรามาว่ากันเกี่ยวกับเรื่องของเกาะกูดกันหน่อยดีกว่านะฮะวันนี้ถ้าตัดเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาออกไปในข่าวนี้มาแรงมากจริงๆแล้วก็มีใครหลายคนออกมาแสดงความเห็นกันเอาให้ชัดยังคงเกาะติดกันกับปมนี้นะฮะประเด็นที่รัฐบาลนั้นกำลังจะเดินหน้าตั้งคณะกรรมการฝั่งไทยไปเจรจา MOU44 กับกัมพูชาท่ามกลางเสียงเรียกร้องว่าให้ยกเลิก MOU44 ก่อนดีไหม จากพรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็จากพี่น้องประชาชนหลายกลุ่มหลายฝ่าย กลัวว่าจะกระทบต่อดินแดนของไทยเราไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับประเด็นนี้กันหน่อยครับ
ท่านนายกคะดูเหมือนเรื่องเกาะกูดเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่ที่ยังไม่จบอะค่ะยังมีคำถามอยู่เรื่อยๆว่าฝั่งให้ยกเลิก
จะเห็นได้ว่าไม่มีเสียงนะครับก็คือท่านนายกไม่ตอบเลยกับกรณีนี้สื่อพยายามซักถามประเด็นนี้นะฮะแต่ว่าท่านนายกไม่ตอบเรื่องของการขอให้ยกเลิก MOU44 เจ้าตัวก็โบกมือทักทาย คือนายกวันนี้เดินทางไปที่คุนหมิงที่จีนนะครับเข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำแผนงานความร่วมมือทางเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขงครั้งที่ 8 แล้วก็การประชุมผู้นำยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่น้ำโขงครั้งที่ 10 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 พฤศจิกายนก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นายกจะไม่อยู่นะฮะเดินทางไปร่วมประชุม คือไปร่วมประชุมครั้งนี้ปั๊บเนี่ยแน่นอนไปร่วมประชุมกรอบความร่วมมือซึ่งมีลุ่มน้ำโขงเจ้าพระยาอิรวดี ก็ต้องเจอกับท่านฮุนมาเน็ตแน่ๆถูกไหมฮะพอไปในครั้งนี้หลายคนจับตามองเรื่อง MOU44 นี่คือท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา คนก็จับจ้องไปที่พื้นที่ทับซ้อนไหลทวีป ระหว่างไทยกัมพูชา คือฝ่ายไทยผมก็ย้ำอีกครั้งนะว่าเตรียมตัวที่จะตั้งคณะกรรมการร่วมทางเทคนิคแล้วอ่ะชื่อย่อคือ JTC ขึ้นมาพิจารณาคาดว่าจะมีการแต่งตั้งภายในไม่เกิน2 สัปดาห์นี้ คราวนี้ท่านนายกนั้นให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้บอกว่ารัฐบาลไทยนั้นจะเดินหน้าเจรจาให้เกิดการใช้ประโยชน์ทางพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนระหว่าง2ประเทศแต่ว่ายังไม่ยืนยันว่าจะมอบหมายให้ผู้ใดนะครับเป็นหัวหน้าคณะกรรมการ JTC คราวนี้เราไปดูซิมีความเห็นจากคนอื่นหรือเปล่าไปดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคือคุณมาริส เสงี่ยมพงษ์ซึ่งร่วมคณะไปกับท่านนายกด้วยบอกว่าการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยจะต้องได้ข้อยุติ เป็นข้อยุติที่ประชาชนทั้งสองฝ่ายเห็นว่ามันเป็นธรรม แล้วรัฐสภาของทั้งสองประเทศนั้นต้องให้ความเห็นชอบผ่านการเสนอจากคณะรัฐมนตรีเข้าสู่สภาสองประเทศนะฮะผมจะยืนยันคำพูดของท่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะว่า2ประเทศไม่ใช่แค่ไทยเท่านั้นว่าเห็นชอบกับการเจรจาหรือไม่สรุปตรงนี้เบื้องต้นว่าต้องผ่านสภาทั้งสองประเทศ และข้อตกลงนั้นต้องสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเจรจาเพื่อที่จะไปเอื้อประโยชน์ให้แก่ใครตามที่มีการกล่าวอ้างกัน ท่านรัฐมนตรีพูดต่อบอกว่าส่วนการใช้ประโยชน์เหนือแหล่งปิโตรเลียม ท่านก็บอกว่ายังไม่สามารถกระทำได้จนกว่าการเจรจาดังกล่าวจะมีข้อยุติ ผลการเจรจานั้นจะต้องเป็นที่ยอมรับ ซึ่ง MOU 44 กำหนดให้จะต้องเจรจา 2 เรื่องคู่ขนานกันไปคือเขตทางทะเลและการพัฒนาพื้นที่ร่วมกัน ซีกบน 10,000 ตารางกิโลเมตร ซีกล่าง 16,000 ตารางกิโลเมตร รวมเป็น 26,000 ตารางกิโลเมตร ต้องคู่ขนานกันไป หากการเจรจาสำเร็จผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดต้องเป็นชาติ และพี่น้องประชาชนคนไทยที่จะมีเขตทางทะเลที่ชัดเจนกับประเทศเพื่อนบ้าน และได้ใช้พลังงานในราคาถูก และลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ เอาล่ะเราฟังต่อ ท่านบอกว่ากรณีของคนที่ให้อยากจะให้ยกเลิก MOU 44 เพราะอาจทำให้เราเสี่ยงจะเสียดินแดน ท่านรัฐมนตรียืนยันบอกว่า MOU 44 นั้นไม่ได้เป็นการยอมรับเส้นอ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปของกัมพูชา และไม่ทำให้ไทยเสียดินแดนครับ เพราะว่าเกาะกูดนั้นอยู่ภายใต้อธิปไตยของไทย 100% สาระสำคัญของ MOU 44 นั้นเป็นเพียงการตกลงร่วมกันเพื่อที่จะเจรจา และแผนผังแนบท้ายนั้นเป็นเพียงภาพประกอบของพื้นที่อ้างสิทธิ์ในไหล่ทวีปของแต่ละประเทศ ซึ่งเส้นอ้างสิทธิ์ในข้อตกลงนี้ไม่ใช่เส้นเขตทางทะเลตามที่มีการเข้าใจผิดกันแต่อย่างใด ส่วนกรณีรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เมื่อปี 2552 นั้นมีมติเห็นชอบในหลักการให้ยกเลิก MOU 44 ให้ไปศึกษาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้รอบคอบเสียก่อน จะนำเรื่องเข้าสู่คณะรัฐมนตรีและรัฐสภา ท่านรัฐมนตรีมาริศนั้นชี้แจงบอกว่าในครั้งนั้นเนี่ยรับฟังข้อมูลทั้งหน่วยงานด้านความมั่นคงและด้านกฎหมาย จนได้ข้อสรุปแล้วเสนอเป็นมติครม.ในปี 57 ซึ่งข้ามมาปี 57 แล้วนะ ว่าการคง MOU 44 ไว้เป็นผลดีมากกว่าเสีย และที่สำคัญคือการมีเขตทางทะเลที่ชัดเจน จะนำไปสู่การเจรจาการใช้ประโยชน์เหนือแหล่งปิโตรเลียมได้อย่างชัดเจนด้วยเช่นกัน คำพูดที่อยากจะให้เน้นนะฮะของท่านรัฐมนตรีคือขอให้เชื่อมั่นว่าการเจรจาจะคำนึงถึงอธิปไตยและผลประโยชน์ของคนไทยเป็นที่ตั้ง ยืนยันว่ากระทรวงการต่างประเทศจะทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพสูงสุดเอาล่ะ คราวนี้นี่คือสิ่งที่ท่านรัฐมนตรียืนยัน เราไปดูฝั่งที่ไม่เห็นด้วย เรื่องนี้มีความเคลื่อนไหวจากอดีตสว.สมชายแสวงการท่านโพสต์ Facebook นะฮะบอกว่าถ้า MOU 2544 ไปยอมรับการที่กัมพูชาเนี่ยตีเส้นผ่ากลางเกาะกูด หรือจะลากเส้นศรีธนญชัยคืออ้อมเป็นตัวยู อ้อมเกาะกูดเนี่ยแล้ววกกลับไปกลางอ่าวไทย กินดินแดนเขตแดนอธิปไตยทางทะเลในอ่าวไทย ซึ่งอ้างว่าทับซ้อนกันมากถึง 26,000 ตารางกิโลเมตร เกือบ1 ใน 10 ของพื้นที่อ่าวไทยทั้งหมด ไม่ว่ารัฐบาลจะไปเจรจาคนละครึ่งกับกัมพูชา หรือไปเจรจาแบ่งกันอย่างไร หรือจ้างว่าเอาพลังงานมาใช้ก่อนอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับเขตแดน โดยไม่เจรจาหลักเขตทางทะเลให้ยุติชัดเจนตามกฎหมายสากลเนี่ยเท่ากับยอมรับแนวเส้นเขตที่กัมพูชานั้นประกาศทับซ้อน ซึ่งล้ำอธิปไตยเข้ามา ย่อมเสียอธิปไตยทางทะเลอาณาเขตในอ่าวไทยให้กับกัมพูชาแน่นอนในวันข้างหน้า หมายรวมถึงทรัพยากรในเขตทะเลใต้ท้องทะเลทั้งหมดรวมถึงท้องฟ้าอากาศเหนือท้องทะเลนั้นด้วย นี่นะ แล้วก็ชี้ให้เห็นภาพประกอบในพื้นที่แนวทึบสีแดงและส้ม ที่ต้องเสี่ยงเสียอธิปไตย นี่นะฮะ เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยอ้างยืนยันว่าไม่เสียเกาะกูดแน่นอนจริงครับ ไม่เสียเกาะกูดที่เป็นดินแดนของรัฐไทย 100% อันนี้แน่นอนนะ เพราะว่าตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเมื่อปีค.ศ. 1907 เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าสยามนั้นยอมเสียดินแดนพระตะบองเสียมาราชศรีโสพลแลกกับการที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาคืนจันทบุรีคืนตราดแล้วก็เกาะทั้งหลายรวมถึงเกาะกูดให้กลับมาเป็นของไทยเหมือนเดิมแต่ในคำแถลงของรัฐบาลนั้นกลับไม่มีคำยืนยันใดๆว่าไม่เสียดินแดนทางทะเลในอ่าวไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ภาพแถบสีแดงส้มปรากฏใน MOU 44 รัฐบาลปัจจุบันไปเจรจาเนี่ยถ้าไม่ยกเลิกหรือไม่ปฏิเสธเส้นเขตแดนฝ่ายเดียวของกัมพูชาที่ขีดไว้เมื่อปี 2515 ถ้าไม่เรียกว่าเสียดินแดนและอธิปไตยทางทะเลในอ่าวไทยจะเรียกว่าอะไรดีครับ แล้วก็ยังโพสต์ต่อด้วยภาพถัดไปคุณผู้ชมดูนะฮะ เป็นภาพการแบ่งสัมปทานในพื้นที่อ้างสิทธิ์โอ้โหคุณผู้ชม พื้นที่อ้างสิทธิ์คุณดูนะและแต่ละแปลนที่ขีดไว้เนี่ย มีบริษัทเอกชนเข้ามารับสัมปทานเรียบร้อยแล้วอะ คุณสมชายบอกว่านายกแล้วก็ตัวแทนครม.ที่จะตั้งคณะไปเจรจา MOU 44 เนี่ย ตอบคำถามง่ายๆตามแผนที่พลังงานในอ่าวไทยหน่อย กัมพูชาตีเส้นเคลมผ่าเกาะกูดเข้ามากลางอ่าวไทยไทยจะไปยอมเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์ตามโครงการคนละครึ่งโดยไม่ทำการเจรจาเขตแดนทางทะเลให้ยุติก่อนเพียงอ้างว่าถ้าไม่รีบขุดมาใช้น้ำมันและก๊าซนั้นจะหมดคุณค่าในอนาคตทำให้คนไทยใฝ่ฝันว่าจะได้ใช้น้ำมันและก๊าซในราคาถูกตอบหน่อยครับว่า พื้นที่แปลงสัมปทานขุดเจาะไหนเป็นของไทย เพราะเท่าที่นับดู ตามแผนที่นั้นมีขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ เป็นโพสต์จากท่านสมชายท่านบอกว่า มีเชฟรอนไป16แปลง มี Total 1 แปลง แล้วก็มี PTTEP อีก 2 แปลง ไปแปลงเป็นไทยกันเอาเอง ตอบให้คนไทยรักชาติตาสว่างด้วยครับ ว่าคนไทยทั้งประเทศนั้นจะได้ประโยชน์ตรงไหนจะได้ใช้น้ำมันและก๊าซในราคาถูกอย่างไร ภาพที่เห็น ที่อยู่ทางขวามือเนี่ยนะคุณผู้ชม คือภาพพื้นที่ทับซ้อน ที่เป็นพื้นที่ที่จะเจรจาเกี่ยวกับเรื่องปิโตรเลียม มันได้ถูกทำการซอยย่อยออกเป็นแปลงต่างๆ เรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมมองอย่างนี้มันอาจจะดูยากหน่อยนะฮะ แต่ผมกำลังจะบอกว่าแผนที่นี้เนี่ยเป็นการซอยย่อยแปลงต่างๆ ที่เป็นพื้นที่ทับซ้อน และไปอยู่ในกำมือของบริษัทเอกชนบ้างละหรือบริษัทอื่นๆ ในสถานะอื่น อย่างไรบ้างละ เราไม่ทราบเหมือนกันครับ เราต้องว่ากันต่อไปและที่ว่ากันต่อไปคืออะไร ที่ว่ากันต่อไปคือ ผู้ที่จะต้องตอบให้ชัด ผมเชื่อว่าหนีไม่พ้นรัฐบาลที่ต้องตอบให้ชัดเจนว่า จะเอาอย่างไรและแผนที่เมื่อสักครู่นี้เป็นแผนที่ที่จริงหรือไม่อย่างไรรอฟังคำตอบจากรัฐบาลครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ